กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับใน episode ที่ 2 นะครับ วันนี้ episode ที่ 2 ของเราจะพูดถึง squat แต่ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ episode ที่ 1 อยากให้กลับไปดูก่อนนะครับในส่วนของท่า hip hinge นะครับเพราะมีส่วนสำคัญมาก ๆ ในการทำความเข้าใจและนำมาใช้ในการ squat นั่นเอง วันนี้นะครับ squat ที่เราจะนำเสนอกันนะครับทำไมจึงสำคัญทำไมจึงจำเป็น และทำไมคนถึงเลือกที่จะเป็นท่าออกกำลังกายที่เป็นพื้นฐาน เพราะ squat คือท่าที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันการย่อและยืนนะครับซึ่งสัมพันธ์ทั้งเรานั่งเก้าอี้แล้วลุกขึ้นยืนนะครับหรือว่าเราจะนั่งหยิบของเก็บของ หรือแม้กระทั่งนั่งพักนะครับบางครั้งเราอาจจะได้รับอาการบาดเจ็บนะครับจากการยืนหรือนั่งที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้การนำเสนอ squat ของเราเราจะแบ่งแยกเป็น 3 เลเวลเหมือนเดิมสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์และยังไม่มีประสบการณ์นะครับผมการที่เรานั่งเก้าอี้แล้วลุกขึ้นยืนนั่นก็ถือเป็นการ squat แล้วครับในท่าแรกนะครับเอิร์ธจะใช้เรียกคำนี้ว่า box squat หรือ bench squat นะครับผม set up นะครับนั่งที่ปลายเบาะนะครับผมให้ลงน้ำหนักที่บริเวณกระดูก sit bone ของเรานะครับจะมีกระดูกแหลมๆอยู่ 2 ข้างนะครับเอาไว้ลงน้ำหนักนะครับบริเวณสะโพกของเรานั่นเอง จากนั้นนะครับเซตขาให้กว้างประมาณช่วงสะโพกนะครับดึงส้นเท้าเข้าใกล้เบาะให้ได้มากที่สุดนะครับโดยที่ส้นเท้าไม่ยกนะครับลงน้ำหนักได้เต็มเท้า ออกแรงกระจายน้ำหนักให้เต็มเท้าจากนั้นนะครับเราต้องรื้อฟื้นฟังก์ชัน hip hinge ของเรากลับมาแล้ว พับสะโพกไปด้านหน้าเล็กน้อย จากนั้นถ่ายน้ำหนักลงไปที่เท้าทั้งสองข้างให้เต็ม ชูแขนขึ้นได้นะครับ จากนั้นออกแรงเหยียดสะโพกยกลำตัวขึ้นเหยียดเข่าตรงนะครับ พยายามควบคุม neutral spine นะครับผมรักษาแนวกระดูกสันหลังให้เป็นธรรมชาติหายใจเข้าย่อนั่งลง ให้ก้นสัมผัสบริเวณเบาะสำหรับผู้ที่เป็น beginner เราจะเริ่มเซตท่าใหม่หงายตัวกลับมา จากนั้นพับตัวครับ ออกแรงเกร็งลำตัวหายใจเข้าเปิดเข่าออกนะครับ เหยียดขาทั้งสองข้างขึ้นเหยียดสะโพก ยกลำตัวขึ้นตรงหลังไม่แอ่นนะครับผม engage core body ให้ได้นะครับ เรื่องเดิมนะครับ ควบคุมแกนกลางลำตัวเกร็งหน้าท้องนะครับ หายใจเข้าย่อลง หายใจออกและยืนขึ้น เราสามารถออกกำลังกายร่วมกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้นะครับ นอกเหนือจาก body weight จากนั้นนะครับเลเวลต่อไปครับเลเวล2เราสามารถพัฒนาได้อีกนะครับ จากการที่เรานั่งสู่ยืน เราจะมายืนสู่ย่อกันบ้างนะครับเลเวลที่2นะครับท่าที่เอิร์ธจะแนะนำนะคือ goblet squat นะครับหรือ front squat นั่นเอง ท่านี้นะครับเป็นการออกกำลังกายโดย squat ที่มีการถ่วงน้ำหนักอยู่ทางด้านหน้าของลำตัวของเรานะครับ ถ้าเป็น kettlebell ดัมเบล barbell เราสามารถจับนะครับให้อยู่ทางด้านหน้ามือสองข้างนะครับ จับเอาไว้นะครับ ถือ load เอาไว้ทางด้านหน้านะครับ เบื้องต้น ขากว้างเท่าช่วงสะโพกนะครับผมตามองตรงไปด้านหน้านะครับ ถือน้ำหนักอยู่ด้านหน้า ควบคุมแกนกลางลำตัวจากนั้นหายใจเข้าให้ลึก ย่อลงนะครับ พับสะโพก ดันเข่าไปทางด้านหน้านะครับ พับเข่าลง หายใจออกออกแรงเหยียดเข่าเหยียดสะโพกยืนขึ้น ขณะเดียวกันที่เราทั้งย่อและยืนพยายามควบคุมแนวกระดูกสันหลังให้เป็นธรรมชาติเป็นเส้นตรงและรักษา curve ของเขาเอาไว้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยน curve ของเขาระหว่างทาง จุดสำคัญของท่านี้นะครับคือการใช้กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้านะครับผมและการใช้สะโพกออกแรงช่วยเหยียดสะโพกนะครับผมโอเคลำดับต่อไปนะครับ มาสู่เลเวล3นะครับเลเวลสำหรับผู้ที่มีความชำนาญมากแล้วนะครับในการ squat นั่นเอง เราจะ apply ไปสู่ท่าที่เป็น total body push นะครับเนื่องด้วย squat เป็นท่าที่เป็นการ push จากนั้นเราจะใช้ท่า thruster ครับ thruster คือการที่เรามีทั้ง squat และ overhead press หรือ shoulder press เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์หลักๆที่จะใช้นะครับ นั่นก็คือ barbell และดัมเบลนะครับ เลือกตามที่ท่านมีอยู่ที่บ้านเลย เบื้องต้นครับ setup ใกล้เคียงกันกับ front squat หรือ goblet squat เหมือนเดิมครับ ยกน้ำหนักขึ้นมานะครับ ให้อยู่บริเวณด้านหน้าของลำตัวนะครับผมวางน้ำหนักไว้ที่บริเวณหัวไหล่ศอกแคบเข้าชิดติดกันนะครับ ขากว้างเท่าช่วงสะโพก ตามองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้านะครับ ย่อลำตัวลงลึกที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้และรักษาแนวกระดูกสันหลังให้เป็นเส้นตรงได้ หายใจออกเหยียดเข่าเหยียดสะโพกจากนั้น ยกแขนดันนะครับดัมเบลและลูกน้ำหนักอะไรก็ได้ของเราให้อยู่เหนือศีรษะ หายใจเข้าย่อลง หายใจออกยืนขึ้น เหยียดแขน หายใจเข้าลดแขนลงย่อสะโพก พับเข่า หายใจออกเหยียดทุกอย่าง หายใจเข้าพับทุกอย่าง หายใจออกเหยียดทุกอย่าง ท่านี้จะสามารถสัมพันธ์ในส่วนของการที่เราย่อหยิบของและยกวางของขึ้นสูงนะครับ หรือว่าการนำไปสู่ฟังก์ชันการ training ในนักกีฬานะครับ เพื่อเพิ่มแรงระเบิดในส่วนของแรงผลักทั้งหลายครับจำนวนครั้งและจำนวนเซตพื้นฐานนะครับเอิร์ธแนะนำเหมือนเดิมเลยนะครับ ในส่วนของการพัฒนาการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ อาจจะใช้จำนวนครั้งที่มากหน่อยนะครับ เรื่องน้ำหนักที่เราสามารถ control ได้ ควบคุมการเคลื่อนไหวให้เป็นธรรมชาติและถูกต้องให้ได้นะครับ โดยที่เอิร์ธจะให้คำแนะนำอยู่ที่ประมาณ 12-15 ครั้ง หรือใครสามารถทำ 20 ครั้งก็ได้นะครับ แต่เลือกน้ำหนักที่เหมาะสม และไม่เกิด error movement หรือท่าทางการเคลื่อนไหวที่ผิดไปจากท่าที่ถูกต้องนะครับ movement ต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับ จะเป็นส่วนของการผลักและ push นั่นเอง ไว้เจอกัน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ